มาเก็บผักไข่ผักขะแยงกันค่ะท่านผู้ชมหรือผักขะแยงค่ะอ่าภาษาไทยเพิ่นผักขะแยงนี่ค่ะ เป็นจังสีได้อค่ะเอามาปลูกมาปลูกบนบกค่ะผักขะแยงนี่เป็นผักที่ปลูกง่ายที่สุดค่ะ ปลูกในน้ำก็ได้ค่ะ ปลูกแบบบ่มีน้ำก็ได้ค่ะ มาค่ะ อ่า ตอนเย็นมีเมนู เสกับเขาวตอนแรงค่ะนะ มกปลาซิวเด้อค่ะ พี่น้อง ปลาซิวหน้านี่แหละค่ะ นี่เด็ดเอาเลยค่ะ อ่าปลาขะแยงกัน ช่วงนี้กันนาเกี่ยวเขาวดอนะคะท่านผู้ชม เกี่ยวเขาวดอแล้วค่ะเนี่ยอ่า ผักขะแยงกัน เริ่มดอกน้ำแล้วค่ะดอกตุ้มๆแล้วค่ะ นี่ค่ะ จะไปนั่นมกใส่ปลาซิวแซ่บๆโหลดพี่น้องนะ เออ กินข้าวแรงค่ะ กับข้าวเหนียวห่อนๆโอ้ย บ่อยากสาธยายความแสบนะคะ แสบคักแสบแน่ค่ะ อาหารบ้านเฮาค่ะ นี่ค่ะ อืม อ่า หมกปลาซิวร้อนๆกับข้าวเหนียวร้อนๆอุปาด จำจักบาทได้เนาะบ่ทันได้เฮ็ดหิวละค่ะท่านผู้ชมน้ำลายแตกน้ำลายแตนละค่ะ โอเคค่ะแม่อ่า ฝากรับชมคลิปน้ำด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ฝากช่องน้ำด้วยค่ะ อั๋น เอ็มFamily ค่ะเนี่ยอ่า เก็บผักขะแยงไปใส่มกปลาซิวค่ะ อ่า มากินข้าวแลงแซ่บๆน้ำกันได้อค่ะ พี่น้องสุภูสุคน ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ